โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่วันนี้ครับก็พบกับผมอีกนะครับนี่วันนี้ผมก็จะมารีวิว Mod Minecraft PE ศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ อีกนะครับอ่าเป็นเวอร์ชันตัวเต็มนะครับนี่วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod creeper ลายพรางครับเอ้ยพรางตัวนะครับนี่ก็จะเป็น creeper ผสมพันธุ์กับกิ้งก่านะครับเลยมันพรางตัวได้ครับนี่แบบนี้ครับเดินไปจ้ะเดินไปสิลูกนี่แบบนี้ครับตัวขาวเลื่อมทองเอ้ยต่อไปทองเอาสายซะงั้นนี่แบบนี้ครับนี่มันก็จะพรางตัวให้เข้ากับสภาพพื้นที่นะครับอ่าตามบล็อกต่างๆครับแป๊บหนึ่งหาไข่แป๊บอ่านี่ครับอ่านี่ครับไข่หนึ่งฟองเอ้าระเบิดไม่พรางตัวเหรอ <laughs> คือว่าพรางตัวนี่ครับหรือนี่เดี๋ยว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 ขุดก่อนอ่า mod นี้ครับผมก็เคยรีวิวไปตอน ศูนย์จุดหนึ่งสาม เนาะอ่าก็ตอนนั้นมัน ศูนย์จุดหนึ่งสาม เนาะตอนนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แล้วเลยก็เอามารีวิวใหม่ครับโอเคก็ อันหนึ่งครับอ่า creeper จะพรางตัวแล้วแป๊บนึงครับ หาดินแป๊บอืมแป๊บนึงครับอึบอึบอึบนี่เนียนมากครับขอบอกเนียนมากแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิแป๊บนึงครับนี่แบบนี้ครับถึงจะเนียนโอ้โห ทรยศอีกนี่ครับต้องเป็นดินแบบนี้เนียนมากครับขอย้ำว่าเนียนมากครับอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนโอ้โหแบบนี้ครับดูเห็นแค่ตามันครับจุ๊บจุ๊บนี่ครับโอเคก็มันจะเปลี่ยนสีตามบล็อกต่างๆครับนี่ดูดูโอ้โหแป๊บหนึ่ง <laughs> ทำไม น้ำแข็งมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหดูครับนี่ไม้ก็ไม้ครับนี่ดูต้นไม้ครับนี่ก็อาจจะแหลกหน่อยครับถ้าเครื่องใครอาจอ่าไม่ใช่เครื่องใครอาจจะเครื่องไม่ดีครับก็อาจจะแหลกครับเพราะว่ามันมันตรวจสอบว่า creeper ครับมันเดินอยู่บนบล็อกอะไรบ้างครับโอเคถ้านี่ creeper มันอันนี้มันเดินบนระเบิดครับมันจะไม่เปลี่ยนสีครับเพราะว่ามันระเบิดอาจจะไม่ใช่บล็อกธรรมดาก็ได้มันเป็นบล็อกแบบ เป็นบล็อก entity ครับมันแบบเป็นบล็อกแล้วมันระเบิดได้เลยนี้ครับโอเคก็นี่ต้องเป็นพวกบล็อกแบบนี้ครับถึงมันจะตรวจสอบเปลี่ยนสีอะไรแบบนี้ครับโอเคก็นี่แบบนี้ อ่าแบบนี้ครับก็เริ่มแหลกแล้วอ่า creeper ทรายครับมันจะเร็วสุดนะครับอ่าเพราะว่านี่มันจะมีเอฟเฟกต์ยังไงอ่ะอ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ creeper ทรายครับนี่มันจะมีเอฟเฟกต์วิ่งเร็วอ่ามันจะวิ่งเร็วสุดนะครับ creeper ทรายแล้วก็ creeper creeper ไม้ครับมันอาจจะมีโอกาส drop drop อะไรนะ drop แอปเปิลได้ใช่ป่ะอ่าผมก็ เกือบลืมแล้วเนี่ย <laughs> เออ creeper เนี่ย creeper อันเนี้ยไม้ครับอ่ามันมีโอกาส drop drop โอเอ้ย drop แอปเปิลได้ครับโอเคก็เวลาตายก็ปกตินะใช่ป่ะเอ้ยมันหนีแล้วอ่าโอ้เริ่มแหลกแล้วครับโอเคครับก็ mod นี้ครับวิโอ้ยตกใจ creeper โอ้โห ผมนี่เอาโทรศัพท์หนีเลยโอเคครับก็นี่ครับ วิธีลง mod นี้ครับก็คือให้เราโหลดไฟล์มาครับจะมีไฟล์ mod กับไฟล์ texture pack นะครับโอเคพอโหลดมาปั๊บนี่ไม่ต้องเข้า E S File Explorer ครับให้เราเข้า Block Launcher ครับเออเออเออเหมือนกันเลยโอเคครับก็เข้าครับแล้วก็กดประแจครับแล้วก็กด Launcher Option โอเคแล้วก็ให้มากดเปิดตรง texture pack ครับเดี๋ยวผมขอปิดแป๊บนี่ให้เรามากดเปิดตรง texture pack ครับแล้วก็กดเข้าไปครับอ่าตอนแรกจะยังไม่มีนี้ให้เรากด select ครับแล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับก็คือนี่ไฟล์นี้ครับนี่ไฟล์ texture pack จะชื่อนี้ครับนี่ Camouflaged Creeper อะไรไม่รู้ครับที่วงเล็บว่า texture ครับโอเคกดไปครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ให้เรามากดเปิดตรง enable mod P E script support นะครับกดเปิดเลยนี่ครับแล้วก็กดเข้าไปครับนี่ตอนแรกจะยังไม่มีอะไรใช่ไหมให้เรากด import นะครับแล้วก็กด local storage โอเคแล้วก็หาไฟล์ที่เราแตกออกไปครับนี่ก็จะชื่อเอ้ยอันนี้ไม่ใช่แตกไฟล์ดิพูดเพลินจัดโอเคก็ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับนี่จะชื่อไฟล์นี้ครับ Camouflaged อะไรไม่รู้ครับผมก็อ่านไม่รู้เรื่องอ่า creeper mod js นะครับกดไปครับอ่าแล้วก็กด back ครับโอเคแค่นี้เองครับก็ลง mod ได้แล้วครับโอเครอครับนี่โอเคไปนึงครับนี่แบบนี้ครับอ่าก็จะขึ้นว่า mod P E mod Camouflaged อะไร creeper อะไรไม่รู้ครับ by นายใจดีครับเออ mod นี้ครับเป็นคนไทยสร้างครับก็อ่าไปกดติดตามอ่ะกดไลค์เพจเขาด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ใต้คลิปนะครับโอเคครับก็สำหรับ mod นี้ครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันเอาตายเลยเหรอเอ้ามัน drop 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 seed ด้วยครับ creeper ย่าโอ้ความรู้ใหม่โอ้โหตรัสรู้เมื่อกี้เองโอเคครับก็สำหรับ mod นี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย